สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
บรรยากาศวันที่ 2 ของการแข่งขัน ประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อ ความรอบรู้ด้านสุขภาพรุ่นอายุ 16-24 ปี ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ที่บริเวณชั้น 3 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ สสส ร่วมกับศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ จัดการแข่งขันประกวดวาดภาพระบายสีรุ่นอายุ 16-24 ปีในหัวข้อ ความรอบรู้ด้านสุขภาพ ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ใบประกาศนียบัตร และทุนการศึกษากว่า 20,000 บาท โดยมีนักเรียนนักศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ที่อายุระหว่าง 16-24 ปี สมัครเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดวาดภาพระบายสีในครั้งนี้จำนวน 22 คน กติกาไม่จำกัดเทคนิคและประเภทสี กำหนดเวลาการแข่งขัน 3 ชั่วโมง โดยมีคณะกรรมการพิจารณา ผลงานวาดภาพระบายสีจำนวน 3 ท่านประกอบไปด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ทองเจือเขียดทอง รองศาสตราจารย์ สาขาประยุกต์ศิลป์ อาจารย์อรนุชสมคเน อาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต อาจารย์ชาคริตเกตเรืองโรจน์อาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการ ด้านนายทิติ ภัทรสิทธิกิจ Project Manager ผู้รับผิดชอบโครงการได้เปิดเผย หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการมีการดำเนินงานสนับสนุนกิจกรรมสร้างสรรค์รวมถึงกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพเป็นปีที่ 3 แล้ว โดยได้ดำเนินการไปแล้วทั้งสิ้น 51 โครงการ เป็นกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์ 4 ครั้ง 12 ฐานเรียนรู้สำหรับในปีนี้หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนยังได้เปิดโครงการย่อยโดยให้น้องๆเยาวชนส่งโครงการมาได้อีก 30 โครงการ และน้องๆสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์ได้ถึง 8 ครั้ง โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ให้น้องๆได้แชร์ไอเดียอยากจะทำกิจกรรมอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง โดยหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ จะนำไปออกแบบกระบวนการเรียนรู้อีกครั้ง ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีแกนนำเยาวชนและพี่เลี้ยงที่เข้าร่วมกิจกรรมกับทางหน่วย ปีหนึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ 2,000 กว่าคนสำหรับผลการแข่งขันในรุ่นอายุ 16-24 ปี รางวัลชนะเลิศได้แก่นางสาวกฤชรัตน์เทพสงวน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นางสาวนนทิพา ดาราช รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่เด็กหญิงทิพาดาทองมี รางวัลชมเชยได้แก่นางสาวลักษณพรพรหมพิลา และเด็กชายพานุพันธ์แสนธรรมพล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่นางสาวนันทภักดิ์ หิรันตระกูล รางวัลชมเชยได้แก่นางสาวลักษณพรพรหมพิลา และนางสาวรวิดาสังทอง รางวัลชมเชยพิเศษได้แก่นางสาวพิมมาดาบุญเรือง และนางสาวรักษวีพรหมพิลา โดยมีนายทิติพัทรสิทธิกฤษ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ผู้รับผิดชอบโครงการอาจารย์ พร้อมด้วยอาจารย์ชาคริตเกตเรืองโรจน์อาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ อาจารย์อรนุชสมคเน อาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต รองศาสตราจารย์ดรทองเจือเขียดทอง รองศาสตราจารย์ สาขาประยุกต์ศิลป์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการ และนายเอกลักษณ์แสงสุวรรณผู้จัดการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ ตัวแทนนายณัฐพงษ์ธรรมยางกูลผู้จัดการทั่วไป ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการให้เกียรติร่วมมอบรางวัลและทุนการศึกษา
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะทางสสสนะคะ ที่ได้จัดโครงการดีๆค่ะ แล้วก็ให้โอกาสเยาวชนนะคะ ได้มาเข้าร่วมโครงการดีๆ ในการแข่งวาดภาพระบายสีค่ะ ก็ทำให้ เด็กๆนะคะ ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ ช่วงปิดเทอมค่ะ ก็ขอให้สสสนะคะ ได้จัดโครงการดีๆ แบบนี้ไปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน